ดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะมาดูต้นเสาวรสนะครับ ก็เคยถ่ายให้ดูรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูความแตกต่างนะครับ คางเสาวรสนะครับ ความสูงประมาณสองเมตรนะครับ ความสูงอยู่ที่สองเมตรนะครับ แล้วก็ มาดูนะครับ หลังจากที่เราปลูกไปหนึ่งเดือนครับตอนแรกต้นซื้อมาปลูก ความยาวประมาณสิบห้าเซนนะครับผมความสูงนะครับ มาดูว่าหลังจากที่ปลูกไปแล้วประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ต้นจะเป็นแบบไหนครับ เห็นไหมครับ ต้นกำลังสวยงามครับ ตอนนี้ยอดมาถึง นี่ครับ ความสูงค้างคือสองเมตรนะครับ ยอดมาอยู่ที่สองเมตรแล้วครับผม ช่วงแรกๆนะครับ ต้นมันจะตั้งตัวช้านะครับ ไปนานมากเลย แต่พอมันอยู่ตัวประมาณสักสองอาทิตย์นะครับ ต้นไปเร็วมากนะครับผม นี่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มแตกยอดนะครับ ข้างล่างก็มาสามยอดนะครับนี่ครับสองยอดมา ก็เป็นสามยอดนะครับเราก็ต้องช่วย จับยอดก่อนช่วงแรกๆนะครับ ส่วนต้นนู้นครับ ก็เกือบถึงแล้วอีกประมาณห้าสิบเซนถึง นะครับ อันนี้เราก็ทำคางเรานะครับ เป็นคางไม้ไผ่นะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ขึ้นยอดคู่นะสองยอดนะครับ แล้วก็ มียอดข้างๆขึ้นมานะครับ ด้านนู้นก็เกือบถึงอีกห้าสิบเซนนะครับ ด้านนี้ก็ประมาณห้าสิบเซนนะครับ ต้นไปเร็วมากนะครับ มาดูต้นนี้ต้นนี้ก็จะช้าหน่อยนะครับผมต้นนี้ก็อยู่ที่ประมาณ ขึ้นมายังไม่ถึงครึ่งหนึ่งนะครับ ส่วนต้นนู้นนะครับกำลังตั้งตัวนะครับ จะช้ามากนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ ก็จะเป็นต้นบวบนะครับ ต้นบวบโตเร็วเขานะครับ ซึ่งการปลูกบวบปลูกหลังนะครับ แต่ เขาโตเร็วมากนะครับ มาดูนะครับ อันนี้ต้นสับปะรดนะครับ ใบจะหยิกนะครับ น่าจะเจอพวกเพลี้ยพวกอะไรนะครับ ดูดน้ำเลี้ยงนะครับ ทำให้ใบหยิกนะครับ นี่ครับ คางก็จะเป็นไม้ไผ่นะครับ ใช้ไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่ปลูกเองนะเอามาทำพางคางนะครับ มันจะประหยัดนะครับ ปกติเขาบอกว่าปลูกประมาณสี่เดือนนะครับ จะได้เก็บผลนะครับ ก็ ดูไปน่าจะจริงเหมือนที่เขาพูดนะครับ เพราะว่าตอนนี้หนึ่งเดือนหน่อยๆนะครับ ต้นก็เกือบถึงข้างบนแล้วนะครับ อีกสองเดือนนะครับ อีกสองเดือนก็คาดว่าน่าจะได้ติดผลนะครับ อีกไม่นานนะครับผม อันนี้ก็อัปเดตให้ดูนะครับว่า เสาวรสนะครับ ปลูกก็ไม่ได้ยากนะครับ ดินตรงนี้เป็นดินที่เป็นดินทรายมากนะครับผม แต่ก็เรารดน้ำปรับปรุงแล้วก็ห่มฟาง ลดจุลินทรีย์นะครับจุลินทรีย์แล้วก็แสงแล้วก็ฮอร์โมนต่างนะครับ ปรับปรับปรุงดินให้ดินสวยนะครับ ต้นก็โตได้นะครับ นี่ครับเอาให้ดูบรรยากาศนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์ไทนุงนะครับผมก็ อีกไม่นานนะผมก็จะเปิดขายนะครับขายผลนะครับ ประมาณสองเดือนกว่าๆถึงสามเดือนนะครับ เราก็จะมีผลขายออนไลน์นะครับผมใครที่สนใจก็ รออีกไม่นานเกินรอนะครับผม นะครับดูแตงโมครับแตงโมก็ กำลังจะติดผลนะครับ แตงโมกำลังสวยเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมก็คุมฟางทั้งหมดเลย โอเคเดี๋ยวเอาให้ชมเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ